นี่ครับพี่น้องมาเบิ้งครับ กำลังไล่ปลาอยู่ปากท่อครับพี่น้องกำลังมาเบิ้งครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มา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  กำลังมากำลังมา มีปากท่อครับ มาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
ตายหมดเลย
มันกลับหลังมาเดินหน้ามา
ตายเลย
กินกันไงเหรอเมื่อย พอดีพอดี มันโดดมา
โอ้บ่เข้าใจกันไปเลย
เดี๋ยวอยู่บ่ล่ะ
เห็นว่าเห็นว่า
ไม่โดดไม่เองหรอกเดี๋ยวอยู่บ่ เขาบ่งบ่ได้เลือก ไม่ได้เตรียม
ครับเขา
ครับกำลังมาครับกำลังมาครับ ไล่มามันจะโดดมาทางนี้ นี่ครับ บ่มีอุปกรณ์หยังเลย มีซ้ำนี่แหละ ว้าว ปานพระสังท่องวะ ปานพระสังวะ ลามารอด ขอจะปากคอล้วนๆไหลมาไหลมา
ทางโรงพยาบาลก็พอ
มันถอยหลังขึ้นละ มามา มา มามาโดดมา
เขาว่า
มามันโดดลงหลุมนี่แหละ
เราได้ขับรถมาตรงนี้ไง
ยังกำลังไปค่อยๆมาค่อยๆมามันโดดขึ้นไปแล้ว กำลังมา มามา มา บังคับให้มันโดดมา มามามา
โอ้บอกยายกลับพื้นเหรอวะ
มามา มามานี่ตัวนึง ว่าไงกับ2-3 ขีดแล้วมา มามา มามามา
โอ้แต่ครับเพื่อนตรงนี้ไง
มา มันคือมาหอดอย่างเงี้ย มันก็กลับขึ้นมา
กลับขึ้นบ้านเนี่ยป่า
โอ้ย หลุมต้องหมุนพุดง่ายกว่ากันป่าวะ
ได้ควรจะผลเพราะ ได้
ไล่อยู่ทั้งผลพอดีป่ะ
โอ้บอกเขาตัวหรือเปล่า
เขารู้ว่ามันตัวใหญ่มันหล่นขึ้นไปมันหันเนาะมันเห็นไฟ
โอ้
มากกระเซ็ตมันแล้ว
ได้ปะได้ปะ
ได้ประมาณ3-4 โลนะ
โอ้ยไปเลย
อู้มันนานแล้วยังเนี่ย คนตั้งกล้องน้องกับว่าท่าน รอบแรก ต้องไปต้องพูดบอก นี่อะไรมาป้องนี่คือเก่าหรอบ่เดี๋ยวเห็นปะ
นะ เอ๊ะตัวไหนผมไม่ใหญ่เหรอ
นะครับพี่น้อง มาแล้ว ฮะ
ผมไม่ใหญ่หลายแถว
ง่ายกับไรแทนนะครับสุดเยอะ
โอ้รอบเดียวเลย
กระโดดขึ้นไป
โอ้เจ้าเฮ้ยนี่หนึ่งกันยัง
ฮะ ห้องเด็กได้ที่เขาป่ะ
เจ้าดักมาพูดปะ
ฮะ
ดักมาพูดเราไปไล่แค่ขึ้น
หลุมป่ะ
บอกมาพูดเราไปไล่มาพูดทำคือพูดเลย
เราได้คนคนไปดักไปโอเค
เดี๋ยวพี่อะไรครับคุณว่าไม่ดี
ไปแมน
เดี๋ยวก็ดักบอกเขา
ก็ไปก็มา
เอาถังไปกันเลยครับ ผมรู้มากันไหม
ฮะ
ขายวิธีกัน มันไม่อย่างว่าเพื่อนหัดลูกสาว
โอเคครับเดี๋ยวไปดักอีกฝั่งนึงครับพี่น้อง ม่านขาดตอนไปคลิปที่แล้วครับพี่น้องไป นี่ครับพระมหาปลาครับนี่ถนนใหญ่ครับนี่ครับคอครับปากคอ เดือนมกราปี68ครับนี่ครับ จากคลิปที่แล้วครับต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้องมาไปเบื้องไล่ปลาหรือมือเปล่าครับ นะพี่น้องนะครับ ปลามันขอนครับมันก็สิไหลมาทอนี่แหละครับพี่น้องนะครับนกปากอ่างก็มากินอย่างแน่นะครับนี่ครับ ทุ่งหน้าครับนาแรงนะครับ เดือนมกราปี68ครับพี่น้อง68นะครับนี่ครับปากทอครับนี่ครับ ตรงไหนผู้หนึ่งไปไล่ในทอครับพี่น้อง ด้วยมือเปล่านี่แหละพี่น้องนี่มาเบิ้ง มันเกิดมาปุ๊บเขาก็จังมาดักครับพี่น้องมาดักเอานี่ นี่ครับพี่น้องนี่ครับมันจะกระโดดขึ้นมาแบบนี้ครับนี่เห็นปะ กระโดดขึ้นมาแบบนี้ครับพี่น้องเห็นมั้ยนะ กำลังมาแล้วครับพี่น้องโอเคครับ นะครับกำลังไหลมาครับ ต่อเลยครับพี่น้อง นะครับบ้างนะครับกล้องกับตั้งบ่ดีขอโทษขออภัยพี่น้องเลย มันมีขามานำครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นโคกเลยเว้ย ขึ้นโคกเลยบ่อย
ว่าเอาหนึ่ง
มา ฮะ
ว่า
โอ้มันนี้ขึ้นโคกมากเขาในรอบเขา
เนี่ย รอบ
ในรอบเต็มเลยในรอบ
เทเลย
บ่ป่า นี่โตสองตัวเองเขา
โอ้ปลาแต่กับเพื่อนเขารอบแล้วเรานักไปเลย
ฮะ
เทเลย วันนั้นเขาแค่ ยกขึ้นเลย
ให้มันแล่นมาบัด มันแล่นมาอีกแล้ว มาพี่น้องมา ครับ
โอ้ปลากระขึ้นมาแล้ววะ ปลากระขึ้นมัด
มามามันเล่น
กลับขึ้นว่ะ โอ้ใหญ่ๆว่ะ
มามันเล่นมา
ได้ว่ะใหญ่ๆเลย ปลาขึ้นมาเลย
โอ้ เล่นเร็วใช่ปะ เล่นเร็วครับ
เราจะขึ้นมั้ย
บ่ กลับขึ้นหมดแล้ว
บ่ขึ้นวะ บ่ขึ้นวะ
มาดันมา
เนี่ย บ่ขึ้นวะ
มันได้ขึ้นไปตายน้ำปลาก็มีได้ขึ้นมาหอด
บ่ขึ้นวะ โอ้ปลาปลาเนี่ย
ไปฟ้องเขาวะ ไล่ไปอีกวะ
เอ๊ะ
ฟ้องเขาวะไล่ฟ้องอีกวะ
บ่ บ่มีเว้ย
ฟ้องหรือว่าขึ้นนะ คนมันแรงไปหอดคนมัน เอารอบนี้ลงไปนะรอบลงไป
เลยปลาเลย
เนี่ยลงไปอะไรเขาไปยังดอกค่ายเขาน้อยนึง พี่น้องโอ้โห นะครับไม่เห็นบ่ขึ้นครับงอนเนี่ยเดี๋ยวไปได้อีกทั้งนึงครับไล่จากนี่ลงไปบนครับพี่น้องนะครับไล่ไปปากท่อมันครับ นะครับจับเส้นบอยครับพี่น้องนะ นี่ครับพี่น้องมาจากฝั่งพุ่นนะครับพี่น้องนี่ถนนใหญ่นะครับ คนหนึ่งหลอดท่อครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวลงไปดักทางนี้อีกรอบนึงครับจับปลามือเป่า เอาพี่น้องเบิ้งอีก มันบืนมาบ่บืนมาบ่ บืนมา บืนมาแล้วครับ มา บืนมาแล้วบืนมาแล้วมาเลยบอยมาเลย ใช่ไหมครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ปลาตัวนี้ไปเพื่อน
อุปกรณ์ของผมมีครับมีซ้ำนี่แหละอุปกรณ์
เดี๋ยวปลาบักสม
ฮะมาบ่มาบ่พี่บ่ มาบ่มาบ่ ตัวใหญ่อยู่ฟังผีหลายอยู่เพียพูดอ่ะ เดี๋ยวมีวิธีการอยู่ เขาสาทอหนึ่งไปใส่ทอหนึ่งเนาะ
ฮะ
สาทอหนึ่งไปใส่ทอหนึ่ง
โอ้โหเป็น
วิธีการ สาทอหนึ่งใส่ทอหนึ่ง
โอ้
มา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 
เดี๋ยว
มาเลยมาเลยมาเลย มามามา มันเริ่มสิโดดหนีแล้ว ทันปะ
นะลูกจับ
ฮะ พี่น้องคนนะครับ เครื่องถังสีแล้วครับพี่น้องเครื่องถังสีแล้วทั้งนี้ นะครับ นะครับก็จะมาเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับ นะครับ นี่แต่รุ่นนี้แหละครับปลาคอนครับ พี่น้องปลาคอนปลาคอนมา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  นี่ครับ พี่น้องแล้วก็ เดี๋ยวคิดติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องนะคลิปหน้าเด้อ นะครับนี่ครับคุณนะครับจากท่อคุณนะครับเห็นว่าคุณ นะครับลอยมากคุณนะ คุณนึงไหลมาจากคุณนะครับคุณนะครับ เพราะไม่มิวนี่ครับเนี่ย ไหลมาเดี๋ยวมือเปล่าครับนะครับขันเฮามีแหมีวิ่งเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วบ่มีครับเลิกงานมาไม่เห็น นะครับก็เลยหาปลาขอนกันนะว่าซั่น นะครับกำลังไหลมาพูดนึงครับ นี่ครับเห็นมาลงหลุมนี่ครับเนี่ยพี่น้องนี่ครับมันเป็นท่อคูด้วยครับแล้วก็ไล่ท่อพุ่นมาฟังพี่ ถามมากันสาได้บ่เอาคุสาน้ำบอกก็ได้ครับแต่มันใส่เวลาครับ นี่เวลาจำกัดครับผม เป็นพนักงานเขากาเดิกครับก็เลยออกกามาหาแนวอยู่แนวกินพี่น้อง นะครับเลยไทยทำให้FC เบิ้งครับพี่น้องโดนๆครับไทยทำทีนึงครับคลิปนี้ครับ มาเจอกัน อีกคลิปหน้านะครับเด้อนะครับ นี่นะครับหลายๆตัวแล้วนี่ครับว่าครับ เมื่อวานก็ได้หลายเมื่อวานได้7-8 โลครับเมื่อวานใส่โลมีครับปลาร่วมพี่น้อง ปลาคอปอกปลาเข็งปลากระดีนะครับปลากระเดิดนะครับนี่ครับนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง โอเคครับผมสวัสดีครับ